สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันหลังเกมนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตไม่ตัดเลยเนอะเนื่องตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างจะ late แล้วก็ตอนนี้บาดเจ็บหัวเข่ามากๆเลยว่าจะออกไปหาหมอนวดให้แบบหมอนวดนวดเส้นหัวเข่าดูบ้างว่ามันจะหายไหมกายภาพแล้วก็ไม่หาย มันดีขึ้นมานิดนึงแต่แบบเจ็บทุกการขยับเลยก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองหาหมอนวดดู คือ คือตอนนี้อายุเยอะมากแล้วก็แบบเห็นเลบอนเล่นเนี่ยยังเก่งอยู่เลยอ่ะผมอายุน้อยกว่าเลบอนนิดนึงนะแต่ว่าเล่นบาสผมเล่นบาสวันอาทิตย์เนี่ยยันวันพุธผมยังเจ็บอยู่เลย ซึ่งอันนี้เป็นการเชิดชูเลบอนนะเข้าเกมกันดีกว่าวันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers นะครับเจอกับลอสแอนเจลิส Clippers เนอะซึ่งมันเป็นเกมที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่เกมก่อนเราเคยเจอกันมาแล้วแล้วก็ Lakers ก็แพ้ Clippers ไปแบบสู้ไม่ได้เลยเกมนั้นเนี่ยผมซูฮกเลยว่า Clippers เนี่ยเป็นทีมที่สุดยอดแล้ววันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers เพิ่งจะผ่าตัดทีมเพิ่งจะเสียแม็กคริสตี้เสีย anthonydavis ตัวจริง Lakers เนี่ยจะเป็นเลบอนแจ็คสันเฮดอเรียนฟินนี่สมิธ ruihachimura เกฟวินเซนต์เราก็คิดว่าแม่ขาดผอ.ก็เหมือนขาดใจอ่ะถูกไหมคุณคุณก็คิดเหมือนกันแหละว่าไม่มีผอ.คงจะสู้ไม่ได้แต่เปิดเกมมา Lakers ทรงดีช่วยกันซ้อนช่วยกันกันซูแบกช่วยกันเนี่ยดอเรียนฟิซี่ดอเรียนฟินนี่สมิธ lebronjames ruihachimura ช่วยกันเล่นวงในช่วยกันสอดช่วยกันซ้อนเกมใต้แป้นทำหน้าที่ได้ดีมากและลุงเจมโอ้โหวันนี้ลุงเจมเป็นวันที่ คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่ประมาณเกมที่สามสิบกว่าๆเป็นต้นมาเนี่ยลุงฟอร์มสม่ำเสมอนะต้นฤดูกาลยังมาเกมหนึ่งเบาเกมหนึ่งแรงเกมหนึ่งเบาเกมหนึ่งเกมก่อนลุงก็เทพวันนี้ลุงก็เทพ quarter แรกเนี่ย lebronjames นี้ run เกมคนเดียวเลยทั้งจ่ายทั้งยิงทั้งข้ามตะลุยเก็บแต้มให้ Lakers เป็นก่อเป็นกำแล้วก็มี ruihachimura ยิงสามแต้มสนับสนุนสองคะแนน austinreaves คอยยิงวงนอกเกมลุก Lakers ลื่นไหลมากๆและสามแต้มแม่นมาก quarter แรกเขากดลอสแอนเจลิส Clippers ไปสี่สิบห้าคะแนนต่อยี่สิบเก้าคะแนนคือ Lakers field goal โคตรสูงเข้าสู่ quarter ที่สอง lebronjames ก็ยังเล่นดีลุยก็เล่นดีลีฟก็เล่นดีดอเรียนฟินนี่สมิธมาเก็บแต้มอย่างต่อเนื่องคือสอง quarter เนี้ย Lakers ยิงสามแต้มมันมากยิงสามแต้มไปสิบเอ็ดลูกใน quarter แรก field goal ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดต่างในครึ่งแรก Lakers เลยแบบเปิด quarter สองไปนิดเดียวอ่ะ Lakers ก็ถล่ม Clippers ระดับยี่สิบคะแนนแล้วอ่ะแล้วจบครึ่งแรก Lakers นำเจ็ดสิบสามต่อห้าสิบ Clippers ทำอะไรไม่ได้เลย jamesharden โดนประกบติด kawhileonard ที่เฉียบคมก็โดนป้องกันอย่างดี เข้าสู่ quarter ที่สาม Clippers ก็ยังไม่ฟื้น เจอ Austin Reaves run รัวๆคนเดียวไปประมาณ สิบ คะแนน ส่วน Clippers เนี่ยฮาร์เดนเหงามาก มี Kawhi เนี่ยมาได้แต้มนิดหน่อย จบ quarter สาม Lakers นำ เก้าสิบแปดต่อ เจ็ดสิบห้า เรารู้แล้วว่าวันนี้น่าจะกินนิ่ม เลยยอม post play นิดหน่อย เข้าสู่ quarter สี่เล่นได้แป๊บเดียว ประมาณครึ่งหนึ่ง หกเจ็ด นาทีก็ยอมละ Clippers หก ห้า หก นาทีก็ยกธงขาว bye bye แล้วกลายเป็น Lakers เนี่ย ได้ปล่อยผู้เล่นสำรองลงมาชุด สาม เนอะทำให้เราได้ดูหลานบอนนี่ แล้ววันนี้ ผมบอกคุณแล้ว สอง คลิปก่อนว่า Bronny James เนี่ยปลดล็อกแล้ว วันนี้ Bronny James เนี่ยก็มีโอกาสได้ยิง สาม แต้มเน่งๆ ลงไปเป็น สาม แต้มแรกใน NBA นะ ก็เป็นหนึ่งเกมที่น่าประทับใจเล่นกันได้ดีมากๆ Lakers ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ เก้าสิบเจ็ด นะ สถิติที่น่าสนใจหลังเกมเนี่ยวันนี้ rebound ยอดเยี่ยมมาก ห้าสิบ ต่อ สามสิบหก assist สามสิบสาม ต่อ สามสิบ field goal โดยรวม Lakers ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Clippers สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามแต้ม Lakers ยิงอยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Clippers ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต้มวงใน Lakers กดไป ห้าสิบ Clippers สี่สิบ ก็เรียกว่าเป็นเกมที่ Lakers ชนะทุกมิตินะครับ ห้า ประเด็นในหลังเกมเนี่ยประเด็นแรกนะครับ Man of the Match เป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากลุงเจมส์วันนี้ลุงเจมส์เนี่ยมี ยี่สิบหก คะแนน แปด rebound เก้า assist field goal โดยรวมเนี่ย หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยิงลงไป แปด ลูก สาม แต้มยิงลงไป สอง ลูก ผม ผมเองนะ ผมแอบรู้สึกนะว่า วันนี้ lebronjames เนี่ยมันเล่นในมาตรฐานที่สูงมากๆเลย ทั้งจ่ายทั้งยิงทั้ง assist ทั้งปั้นเกม ผมแอบคิดว่าบางทีเนี่ย lebronjames เนี่ยมันเล่นเล่นข่มลูก้าหรือเปล่า เล่นให้ลูก้าดูว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเพิ่งย้ายมานะ นี่บ้านพี่นะ นี่คือเมืองที่พี่อยู่มาก่อน นี่คือทีมของพี่นะ พี่ก็เลยต้องเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยให้เด็กมันดูว่าเฮ้ย นี่ยังเป็นทีมของเราอยู่นะ มันไม่ใช่ทีมของลูก้านะ เราเลยรู้สึกว่าวันนี้ lebronjames เนี่ยเล่นได้ perfect มากๆ turnover สามครั้งจังหวะข้าม หนึ่งสอง หาห่วงนี่โคตรชัวร์สามแต้มก็ชัวร์แล้วลูกจ่ายแต่ละลูกนี้ไฮไลท์ทั้งนั้นเลย ผมชอบลูกที่มันเหมือนหมดหมดจะหมดมุมแล้วอะแล้วยื่นออกไปนอกสนามแล้วจ่ายตวัดเข้ามา โอ้โห ลูกนั้นโคตรเวอร์ แล้วก็แบบเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วก็จ่ายมือเดียว no look pass ก็เวอร์ วันนี้ลุงแบบ ลุงเป็นหนึ่งเกมที่เล่นดีมากของเลบรอน แล้วผนวกกับเกมก่อนก็เล่นดีนะ ตอนนี้ lebronjames อยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆนะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ย ผมมองว่าโยงจากเกมก่อนเนอะเกมก่อนเนี่ยเราแพ้ Clippers เรื่องเกมวงใน เราให้ซูบากเข้าในได้ง่าย เข้ามา rebound บอลได้เยอะ เกม rebound เราสู้ Clippers ไม่ได้เกมก่อน เกมนี้ช่วยกันแก้เกมได้ดีมาก จะมีคนหนึ่งชนไว้ก่อน สมมุติ ruihachimura ชนซูบาก ตัวมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่พอบอลเคลื่อนที่มาจะมาหาซูบากปุ๊บ lebronjames แวนโด ดอเรียนฟินนี่สมิธเดี๋ยวจะมาช่วยกันลุม ช่วยกันป้องกันช่วยกัน double team แล้วดันซูบักออกจากพื้นที่อันตราย แล้ว Lakers เนี่ยช่วยกัน rebound ได้ดีมาก เกมนี้ Lakers เนี่ย rebound ไป ห้าสิบ ครั้ง Clippers สามสิบหก ครั้ง เกม rebound ความ hustle ความหิวในลูกบอลเนี่ยผมว่า Lakers ทำได้ดีมากนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยประเด็นที่สองเนี่ยผมผมชอบวิธีการเล่นนะ วันนี้ผมว่า Lakers เนี่ยเล่นกันลื่นไหลมาก มันจะมีลูกหนึ่งอะที่แบบกาดเลี้ยงมามีคนมาสกรีนให้ แล้วฝากบอลคนฝั่งนู้น แล้วคนที่สกรีนเสร็จ roll เข้าหาห่วง จ่ายยัดให้คน roll จะเป็นคเนกเนี่ยได้เล่นลูกนี้บ่อยมาก เรารู้สึกว่า Lakers เนี่ยมันเริ่มเป็นทีมที่มีมีระบบมี system มีการลื่นไหลสนับสนุนกันได้ดีมากๆ จุดนี้ต้องชื่นชมนะ วันนี้เราเล่นกันดี แล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ยตื้อๆเลยง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ Lakers เนี่ยผมว่า สาม แต้มโป้งใหญ่มาตลอด วันนี้เขายิง สาม แต้มลงไป สิบแปด ลูก field goal สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ลุยยิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงไป สี่ ลูก เลบอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิงลงไป สอง ลูก ดี เอฟ เอส ดอเรียนฟินนี่สมิธกดไป หนึ่ง ลูก Austinreaves ยิง สาม ลูก field goal สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เกฟวินเซนต์ผมพูดชื่อเกฟวินเซนต์บ่อยแล้วนะ เกฟวินเซนต์ยิงลงไป สี่ ลูก field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถว quarter สอง quarter สามเกฟเล่นดีมาก แล้วก็มีจาเรตแวนเดอร์บิลยิงไปลูกหนึ่งบอนนี่อีกลูกหนึ่งคเนกอีก สอง ลูก ก็เรียกว่าวันนี้สามแต้ม Lakers ทำการและเป็นตัวแบบตัวฉีกแต้ม Clippers ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ว่าได้ แล้วก็ประเด็นที่สี่เนี่ยคนที่เล่นดีของ Lakers นะครับ ผมว่าผมชอบนะ ผมชอบ ruihachimura คือตอนนี้วันนี้นะ เราแอบคิดเองนะว่าแบบทุกคนมันดู step up ขึ้นน่ะเพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยตลาด trade มันจะปิดแล้วไง นี่มันวันพุธแล้วไงเหลืออีกสองวันน่ะนี่คือโอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้ใส่เสื้อ Lakers ละ เราเลยเห็นว่าทุกคนเนี่ยเร่งฟอร์มหมดเลย พยายามยกระดับตัวเองหมดเลยเพราะกลัวจะไปอยู่ในตลาด trade หรือเปล่าก็ไม่รู้ ruihachimura มี ยี่สิบ คะแนน หก rebound สอง assist field goal โคตรชัวร์ลุยห้าม trade ผมขอให้เก็บไว้ แจ็คสันเฮเล่นเกมนี้ไม่แย่นะ มี หก คะแนน หก rebound สี่ assist แล้วก็มี สอง บล็อก ผมว่าแจ็คสันเฮเป็นอะไรที่ดี ดอเรียนฟินนี่สมิธมี เจ็ด คะแนนแต่เกมรับอย่างเหนียว ดี เอฟ เอส ณ เวลานี้คุ้มมากๆ Austinreaves ยี่สิบ คะแนน เก้า assist หก rebound ต้องบอกว่าการสร้างสรรค์เกมสรรสร้างเกมของ Austin Reaves เนี่ยเป็นอะไรที่สุดอันตราย เกฟวินเซนต์มี สิบสอง คะแนนยิง สาม แต้มลงไป สี่ ลูก โหดมากแวนโดจาเลตแวนเดอร์บิลมีดุดันนะ มีปะทะมีอึดอัดกันอยู่กับซูบักนะ เกมรับก็ดีเกมลุกก็พอได้มี หก คะแนน ผมว่าจาเลตแวนเดอร์บิลก็เสียดายไม่อยากให้ trade คเนกมี สิบสี่ คะแนน field goal หายไปสักพักนะ แต่วันนี้ยิงอยู่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็ยอดเยี่ยมมาก ที่เหลือเนี่ยก็เป็นเหล่าผู้เล่นทั่วไปเชคมิลตัน สี่ แต้ม บอนนี่ สาม แต้ม ก็ถั่วๆไป ส่วนฝั่ง Clippers เนี่ยวันนี้ ประเด็นใหญ่เลยคือสอง star เล่นไม่ออกเลย วันนี้ James Harden เนี่ยมีแค่ เจ็ด คะแนน มี เก้า assist ผิดฟอร์มมากๆ field goal โดยรวมเนี่ยยิง สิบสอง ลง สอง ก็ต้องชื่นชมนะแวนโดไปจับก็จับได้ดี ดอเรียนฟินนี่สมิธสลับตัวประกบไปจับก็จับได้ดีมาก รวมถึงเกฟวินเซนต์ก็ป้องกันได้ดี ตอนนี้ ผม love เกฟวินเซนต์นะ ผมรู้สึกว่า ผมแอบคิดของผมเองอะว่าที่เรากล้าปล่อยแม็กคริสตี้เนี่ยเราอาจจะประเมินมาแล้วว่าเฮ้ย เกฟมันเข้าที่เข้าทางแล้ว มันเล่นเกมรับได้อยู่แล้ว มันยิง สาม แต้มได้ มันครองบอลได้ แต่จะขาด fast break ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ Kawhi Leonard เจอเกมรับของ ดี เอฟ เอส กับแวนโดได้ไป สิบเอ็ด คะแนน field goal สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้ไม่ใช่งานง่ายเลย ส่วนคนที่เล่นดีๆของ Clippers เนี่ยมีเดริกโจนสิบเจ็ด คะแนน normanpowell normanpowell ดีมาก ยี่สิบ คะแนนและยิงไม่เปลืองเลยยิง สิบห้า ลง เจ็ด field goal สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์และคนอื่นเนี่ยก็จะมีเควินพอร์เตอร์ลงมามี เจ็ด แต้มบนไฮแลนด์ สิบสอง คะแนนก็ทั่วๆไป เกมเนี้ย ผมว่า Lakers เนี่ยมันมันได้โป้งใหญ่ มันได้ สาม แต้ม สาม แต้มเนี่ยมันทำให้เกมมันฉีกพอสมควร ซึ่งมันทำให้วิธีการเล่นพอ สาม แต้มมา มันเปิดพื้นที่เปิด spacing แล้วบอลบอล movement Lakers มันก็ลื่นไหลนะ จริงๆเนี่ยณจุดนี้นะแวนโดลุย ดี เอฟ เอส เลบอนสี่คนนี้ยังเป็น สี่ คนที่เป็นแกนหลักต่อไปในในช่วงนี้ในฤดูกาลนี้ อย่าเทรดใครเลย ผมว่าผมไม่อยากเทรดใครนะในในเซตนี้นะ ถ้าตัวที่จะเทรดเนี่ยโอ้โหตอนนี้เลือกยากจริงๆ ก็ต้องอาจจะไปเป็นแคมเรดิตหรือว่าเคเบอร์หรือมอริสอะไรพวกนี้อาจจะเทรดได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวที่ใช้อยู่เนี่ย เจ็ดแปด ตัวเนี่ยกำลังสวยละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า Lakers เนี่ยจะหาเซนเตอร์คนไหนเข้ามาเสริมทัพ แต่วันนี้ใครเป็นแฟนเลบอนอย่าลืมไปดูคลิปนะเลบอนเล่นประทับใจมากเล่นเหมือนเหมือนคนห่วงที่อ่ะเล่นเหมือนข่มลูเกียวลูก้าว่าแบบไอ้หนูดูไว้นี่ทีมของพี่ไอ้หนูยังแทรกพี่ไม่ได้นะอะไรเงี้ยผมว่าลูก้าเนี่ยเล่นข่มเป็นเลเวลนั้นเลยแล้วผู้เล่นคนอื่นเนี่ยยกระดับ step up กันหมดช่วยกันได้ดีมาก อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะ เป็นหนึ่งเกมที่น่าประทับใจเดี๋ยวลุ้นกันต่อ วันศุกร์นี้เดี๋ยวจะรู้แล้วว่า คนสุดท้ายที่ Lakers จะได้เนี่ยจะได้หรือไม่มารอดูกัน ส่วน Luka Doncic เนี่ย วันเสาร์เนี่ยวันเสาร์ที่นี้ไม่รู้ว่าหายทันหรือเปล่าแต่ว่า week หน้าเนี่ยน่าจะมาเล่นได้ ก็ Luka Doncic เนี่ยก็เมื่อคืนก็มี มี interview สัมภาษณ์เนอะเขาก็พูดถึง Lakers หลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็น พูดถึงจังหวะที่เจ้าตัวเคยเจอโคบี้แล้วก็คิดว่าการย้ายครั้งนี้โคบี้น่าจะน่าจะได้เห็นจีจี้น่าจะได้รับรู้แล้วก็เขาก็มองว่าตอนเรื่องสัญญากับดัลลัสเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหานะ น่าจะต่อสัญญาต่อก็ no comment เรื่องการย้ายทีมอย่างเงี้ยแต่ก็พอย้ายมาสู่ Lakers Lakers ก็เป็นทีมที่ดีมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก็หวังว่าจะคว้าแชมป์กับ Lakers ให้ได้ ก็เอาใจช่วย Luka Doncic ขอให้ได้ลงเล่นในเร็ววัน แค่เห็น แค่เห็น Luka Doncic มานั่งมานั่งสำรองเนี่ยเราก็แอบรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเรารอดูว่าเมื่อลูก้าลงเล่นเนี่ยจะช่วย Lakers ได้มากขนาดไหนแต่เกมนี้ Lakers ชนะไปก่อนและตอนนี้สถานการณ์ของลอสแอนเจลิส Lakers ผมว่าอยู่ในจุดที่ ที่ ที่ไม่แย่ผมว่าตัวที่เราเก็บไว้อยู่อ่ะมันมันยังใช้การได้มันยังแบบ มันยังก้าวไปต่อได้ในผู้เล่นชุดนี้รอรอแค่อย่างเดียวคือขอแค่ได้เซนเตอร์ดีๆมาเนี่ย Lakers จะสวยเลยณตอนนี้ Lakers อยู่ในอันดับที่ห้าชนะยี่สิบเก้าแพ้สิบเก้าก็ตามหลังนิดเดียวอัตราการแพ้ชนะเนี่ยถือว่าเป็นทีมระดับ top three ได้เลยสำหรับ Lakers ในวินาทีนี้นะเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่โอ้โหทำหลังเกมมาเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีช่วงหนึ่งของ Lakers เลยคิดเห็นอย่างไรมีประเด็นไหนที่ไม่ได้พูดคอมเมนต์บอกกันนะครับวันนี้ขออนุญาตไปหาหมอก่อนนะลาแล้วครับอาจจะไม่ได้ตัดคลิปนะขอโทษด้วยนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย